สวัสดีค่ะ SP พรพร Family นี้ ถ่ายคลิปวิดีโออาหารมื้อค่ำมาฝากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า มื้อค่ำวันนี้มีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ซื้ออาหารซื้อแกงถุงมา เนี่ยค่ะ อย่างแรกอันนี้ก็คือปลาดุกทอดผัด พริกแกง ผัดพริกแกง แห้งๆ แล้วก็ ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นเมนูโปรดของ เซฟตี้เอก เป็นไก่ใต้น้ำ เซฟตี้เอกชอบกินมากๆกับไก่ใต้น้ำ แล้วก็ มีส้มตำค่ะ วันนี้ซื้อส้มตำมากินกับข้าว กินกับข้าวสวย ส้มตำ ตำไทยใส่ปู ตำไทยเพราะว่าเซฟตี้เอกไม่กินปลาร้า ส้มตำก็นะคะแม่ค้าก็จะให้ผักมา เล็กน้อย ก็กินกับข้าวสวย วันนี้มีผลไม้หรือว่าของหวานเป็นขนุนค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อาหารมื้อค่ำง่ายๆวันนี้ กับ แกงถุง ก็ประมาณนี้ค่ะ อาหารมื้อค่ำของวันนี้ ก็จบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ สวัสดีค่ะ